ในส่วนของการบรรยายวันนี้มีคุณพงษ์
แบงค็อกยูไนเต็ดวันนี้มาในระบบ 4
จะเป็นทีมเชียงใหม่นะครับที่ได้เขี่ยบอลซ้ายเข้าไปเปิดโค้ง แล้วก็เรียบร้อยเลยครับนี่มันแบบได้ลุ้นได้เสียเลย
นี่ครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้ทบออกมาก่อน นี่เลยครับเป็นพีรพัฒน์หรือเปล่า
นี่พลิกแล้ววันเดอร์หลุยแล้วเฮบาตี้โอ้โห1-1เลยครับเฮบาตี้เฟอร์นันเดสทำประตูตีเสมอให้กับแบงคอกจนได้
โอ้โหสุดสวยจริงๆครับจังหวะนี้นะครับเป็นประตูที่134ของเจ้าตัวในการเล่น Thaileague นะครับจากตรงกลางครับหยอดมาให้กับวันเดอร์ลุยส์ครับวันเดอร์ลุยส์จะพลิกแล้วหาช่องยิงไม่ได้แล้วมา
เปิดโด่งๆย้อยๆมา มงมาเอเวอร์ตันมายังไม่ถึง เอาครับเฮอร์เบตตี้เล่นเองเฮอร์เบตตี้แต่งเข้าซ้ายซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-1แก้ตัวได้สำเร็จครับเฮอร์เบตตี้เฟอร์นันเดส
โอ้โหเอาจนได้ครับบอลเหมือนจะไม่เป็นใจแต่สุดท้ายเข้าทางเอเบตี้เฟรนเดสครับ บอลยาวๆมาครับเอเวอร์ตัน แล้วเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ฮะมรกต แล้วมาเข้าทางเอเบตี้เฟรนเดสโยกหนึ่งจังหวะไม่ยิงจังหวะสองถึงยิงครับโอ้โหนนท์ม่วงงามทิ้งน้ำหนักไปทางด้านซ้ายมือตัวเองแล้วครับเนี่ยฮะกะว่าจะมาซ้ายแต่ไปขวานะฮะ
เกมเดินหน้าต่อเอาปกเกล้าเอาบอลกลับมาได้อีกไหลมาให้กับธิติพันธ์หลอกมาเอาแล้วครับลูกนี้วันเดอร์หลุยยิงโอ้โหนนท์ครับก็ยังเซฟไว้ได้นะครับตรงตัวเปิดมาโดยวันเดอร์หลุยโดนมงสกัดออกมาได้แถว2กักกันแล้วเอาแล้วครับโดนสวนโอ้แบบนี้เข้าตากรรมการเหลือเกินครับโดนแน่ๆครับใบเหลือง เฮเบตตี้ครับโดนใบเหลืองไป